I don't believe in love, hey, hey. If I want something, I got it, hey, hey. Oh baby, I don't need love me, hey, hey.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel STR Top อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมีคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามและอินโดนีเซีย หลังจากที่นักตบสาวไทยนะครับสามารถเอาชนะอินโดนีเซียไปได้ 3-0 เซต ในศึกวอลเลย์บอลซีเกมส์ 2021 ซึ่งโปรแกรมนัดถัดไปนะครับทีมชาติไทยเจอกับเวียดนาม ในวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ เวลา 17 นาฬิกานะครับ โดยเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์ของชาวเวียดนามก่อนเลยครับ โดยชาวเวียดนามคนนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า 2 นัดล่าสุดไทยยังไม่ได้ใช้แท็กติกเลย ไทยเล่นบอลแบบไม่ใช้พลังเยอะ แต่มีประสิทธิภาพ ดูเหมือนว่าจะเล่นกันอย่างง่ายดาย ไม่เสียพลังงานไปสักเท่าไหร่ ต่อไปครับ เวียดนามแพ้ไทยมากที่สุดในแง่ของความแข็งแกร่ง ทางกายภาพไทยนั้นเร็วมาก ได้รับการฝึกฝนร่างกาย โดยเฉพาะต้นขาให้เหมือนกับติดสปริง แล้วก็มีชาวเวียดนามอีกคนนะครับ มาตอบกลับอีกว่า ฟิตเนสบวกความสามารถของผู้เล่น ต่อไปครับ ร้ายกาจขนาดนี้ไม่มีทีมไหนกินชุดไทยได้ ไทยกำลังมาแรงและสม่ำเสมอ ต่อไปครับ เวียดนามจะสู้กับไทยได้อย่างดุเดือดมาก และหลังจากนี้นะครับ ก็มีชาวเวียดนามนะครับ มาตอบกลับว่า เวียดนามจะเป็นเหยื่อการข่มขืนของไทยรายต่อไป ต่อไปครับ การต่อสู้กับอินโดของไทย คือการเข้าใจชะตากรรมของเวียดนาม ต่อไปครับ พรุ่งนี้เวียดนามจะพบกับไทยกี่โมง ฉันจะรอดูความคืบหน้าของ VN ครับ ก็มารอดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะ ต่อไปครับ ตอนนี้ฉันเป็นห่วงเวียดนามมาก และในเม้นต่อไปนะครับ ชาวเวียดนามคนนี้ได้มาพูดถึงการลงทุนในกีฬานี้ของไทยนะครับ ก็ลงทุนไปขนาดนั้นไม่แปลกหรอกที่จะทำผลงานได้ดีในซีเกมครั้งนี้ และหลังจากนี้นะครับ ก็มีชาวเวียดนามอีกคนนะครับ มาตอบกลับว่า คุณสามารถให้ข้อมูลเฉพาะเกี่ยวกับเงินนั้นได้ไหม ลงทุนไปเท่าไหร่กัน และหลังจากนี้นะครับ ก็ต้นเม้นนะครับ มาตอบว่า เมื่อก่อนเคยใช้เงินจัดทัวร์นาเมนต์หลายรายการ และเชิญทีมที่แข็งแกร่งหลายทีมมา เพื่อแข่งขันในนัดกระชับมิตร เพื่อให้ทีมพวกเขาได้แข่งขัน และมีช่วงเวลาที่ดีให้โค้ชได้เรียนรู้จากประสบการณ์ ชาวเวียดนามคนเดิมนะครับ มาตอบกลับว่า ก็ไทยเป็นแบบนั้นแหละ จะให้พวกเขาเป็นแบบไหนล่ะ แล้วก็ต้นเม้นนะครับ มาตอบกลับอีกว่า พวกเขาลงทุนแบบนั้น พวกเขาเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน ใช่แล้ว ถูกต้องและเหมาะสมแล้ว และไปที่เม้นต่อไปครับ ประเทศไทยดีที่สุดแล้วต้องยอมรับมันจริงๆ ต่อไปครับ อินโดนั้นไม่ใช่คู่แข่งของประเทศไทย ชนะได้อย่างง่ายดายมาก ต่อไปครับ ประเทศไทยอยู่เหนืออาเซียนจริงๆเลย ไม่ต้องมาแข่งหรอก ต่อไปครับ เวียดนามคือคู่ต่อสู้ที่แท้จริงของไทยแลนด์ หวังว่าเวียดนามจะชนะไทยได้ ต่อไปครับ ดูแนวต่อสู้ ก็รู้ว่าไทยนั้นลงทุนหนักมากในวอลเลย์บอล ต่อไปครับ ไทยก็ยังชนะอยู่ดี แม้ว่าส่งสโมสรมาเล่นก็ตามเถอะ ต่อไปครับ ฉันรอคอยไม่ไหวที่จะเจอไทยในวันพรุ่งนี้ ต่อไปครับ แต่ฉันคิดว่าทีมชาติไทยยังปล่อยแท็กติกออกมายังไม่หมดนะ คิดว่าเจอเวียดนามคงใส่เต็มกว่านี้ ครับสำหรับคอมเมนต์ชาวเวียดนามนะครับจะเป็นประมาณนี้ และไปกันที่ฝั่งแฟนวอลเลย์บอลอินโดนีเซียกันเลยครับ อย่างชาวอินโดท่านนี้นะครับ ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า เพิ่งสังเกตความแตกต่างระหว่างทีมระดับโลก ในการวอร์มร่างกายก่อนการแข่งขันกับทีมอื่น คุณจะเห็นได้ว่า ทีมระดับโลกนั้นจริงจังแค่ไหนในระหว่างกระบวนการนี้ ต่อไปครับ ไทยชนะอย่างถล่มทลาย แพ้ทางเทคนิคอีกไกลเลย ต่อไปครับ ไม่ว่าผลจะออกมาแย่แค่ไหน แต่เราจะสนับสนุนชาวอินโดนีเซียเสมอ ต่อไปครับ ฉันจะบอกว่าไทยชนะขาดเกินไปแล้ว และในเม้นต่อไปนะครับ ชาวอินโดท่านนี้ได้มาแซวนักวอลเลย์บอลทีมชาติของเขานะครับ บอกแล้วอย่าเล่นแต่ TikTok และ IG เยอะ ผลมันก็ออกมาเป็นแบบนี้แหละ ต่อไปครับ ผลจะเป็นอย่างไร ก็ยังภูมิใจกับทีมชาติอินโดนีเซียเสมอ อย่าไปฟังคำหมิ่นประมาทของชาติเรา พวกนี้ไม่รู้หรอกว่า พวกคุณนั้นพยายามมากแค่ไหนแล้ว ต่อไปครับ เราต้องเชียร์ทีมชาติของเรา ไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร เรายังคงสวดภาวนาให้มันชนะในนัดต่อไป เป็นต่อไปครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านจิตใจ ในระดับอาเซียนคุณสามารถแพ้กับประเทศไทยได้ แต่อย่างไรก็ตาม ควรทำผลงานให้ดีกว่านี้ ไม่ใช่เป็นแค่ผู้เข้าร่วมเท่านั้น เป็นต่อไปครับ โดยส่วนตัวแล้ว ผมคิดว่าความผิดพลาดในเกมนี้คือการบล็อก การเสิร์ฟ ส่งบอล พุ่งตัว และตั้งรับ ผมคิดว่าแนวรุกของเรานั้นดีแล้ว แต่เฉพาะในแนวรับเท่านั้นที่ยังไม่ดีเท่าที่ควร และดูเหมือนว่าการฝึกฝนต่อไปนี้ น่าจะไม่ยากนะ แค่ความเห็นของฉันนะ เมนต่อไปครับ เป็นไรไป ทำไมความพ่ายแพ้จึงธรรมดามาก เกี่ยวกับการรับการผ่านบอล การบล็อกจึงทำให้รู้สึกว่าทีมชาติกำลังซ้อมอยู่ ทั้งที่ผู้เล่นส่วนมากเป็นสมาชิกโปรลีกอยู่ในระดับมืออาชีพ หมายความว่าพื้นฐานของวอลเลย์บอลได้รับการฝึกฝนแล้ว แต่ยังไม่ดีพอ ต่อไปครับ เป็นไปไม่ได้ที่ทีมของชาวอินโดนั้นจะชนะในระดับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นับภาษาอะไร ในระดับเอเชีย ที่มีระดับที่สูงกว่าเนื่องจากกีฬาวอลเลย์บอลนี้ยังขาดความสามารถในการพัฒนา ทั้งทักษะร่างกายและความเป็นมืออาชีพในฐานะผู้เล่น ต่อไปครับ ไม่ต้องแปลกใจนี่คือทีมคุณภาพของผู้เล่นชาวอินโด ต่างคลาสกันมาก ไปเล่น TikTok ก่อนนะ ต่อไปครับ ตลกจริงๆเวลามีคนคอมเมนต์ที่คิดว่าจะสู้กับไทยได้ แทนที่จะเชียร์ทีมชาติคอมเมนต์กันตามใจคิด รู้ว่าทุกคนแสดงความคิดเห็นได้แต่ได้โปรด อย่าตัดสินมากนักพวกเขาเล่นได้ดีแล้วจะชนะหรือว่าแพ้ ยังไงก็ต้องเชียร์ คนวิจารณ์นั้นแย่มาก เล่นวอลเลย์บอลก็ไม่ได้ แต่ตัดสินคนอื่นน่าตลกจริงๆเลยต่อไปครับสปิริตและแรงจูงใจไม่ดี รู้สึกว่าตัวเองดีที่สุด แม้จะยังห่างไกลจากประเทศไทยก็ตามและไทยฉันรู้ว่าพวกเขายังปล่อยมาไม่หมดรู้สึกว่า ต้องซ่อนไพ่บางอย่างไว้อย่างแน่นอนต่อไปครับทีมวอลเลย์บอล ต้องพัฒนาขึ้นมาก แต่โค้ชเป็นไรซ้อมเป็นไงบ้างผู้เล่นเก่าก็แบบนี้แหละของใหม่ยังไม่โตและเตี้ยเกินไป ต่อไปครับการป้องกันของเขาก็แย่เช่นกันการบล็อกของเขานั้นช้าเสมอ ต่อไปครับ ส่วนมากพวกเขาซ้อมแต่ใน TikTok บอกตรงๆว่าไม่สมควรไปซีเกมยังห่างไกลจากระดับทีมชาติไทยมาก ต่อไปครับ ผู้เล่นเก่าใช้ไม่ได้แล้วกระโดดก็ไม่สูง บอกตรงๆว่าทำอะไรไม่ได้เลย ต่อไปครับตัวบล็อกไม่แน่นพอ และเสื้อทีมอินโดนีเซียนั้นก็ oversize เกินไป และไปที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ โดยชาวอินโดท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าน่าเสียดายโค้ชไม่มีความคิดริเริ่ม ครับก็เป็นยังไงบ้างล่ะครับสำหรับคอมเมนต์ชาวเวียดนามและอินโดนีเซียในครั้งนี้นะครับ หากใครชอบก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ